มือชาทั้งสองข้างบางครั้งก็ปวดค่ะ ต้องทำยังไงคะ ช่วยแนะนำหน่อย
มือชาทั้งสองข้างก็คือเลือดไหลเวียนไม่ดีค่ะ คือภายในตัวของเราอะมันแข็งเนาะ มีการติดขัดของเสียบริเวณไหล่คอบ่าไหล่นะคะ หรือข้อตรงนี้นะคะ เวลาเลือดในตัวมันเดินนะคะ ไปเลี้ยงมือนะคะ ทุกส่วนของร่างกายเนี่ย แล้วมันไปไม่ถึง อาจจะไปทำอะไรไม่รู้ อาจจะยกของหนัก อาจจะเล่นมือถือนานนั่งนาน ไหล่มันติด ให้ไปจับที่ไหล่ ถ้ามีก้อนแข็งเหนียวเหนียวหนืดหนืดแล้วปวดตามไหล่เนี่ยแสดงว่าเลือดมันติด แขนตรงนี้นะคะ เป็นก้อน แข็งไหมนะคะ ถ้าปวดแสดงว่าเลือดมันส่งไปไม่ได้นะคะ วิธีง่ายๆทำยังไง แช่น้ำร้อน แช่น้ำร้อนกับนวด สักเดือนละ2 ครั้งนะคะ นวด จะนวดแบบประคบร้อน จะนวดผ่อนคลายก็ได้ นวดกัวซาหรือยืดเส้นยืดสายแบบโยคะก็ได้ ไปแกว่งแขนนะคะ แบบนี้ค่อยๆแกว่ง เพราะว่าทำให้เลือดตรงนี้มันเดิน แล้วปรับอาหารด้วยนะคะ ปรับอาหารก็คือทำให้เลือดไหลเวียนดีนะคะ ไม่กินพวกของทอดของมันเยอะ แล้วก็ไม่กินน้ำตาลหรือว่าน้ำแข็งเยอะนะคะ งดกินไปเลยพวกน้ำแข็งเย็นๆเนี่ยมันจะทำให้เลือดเราแข็งเราหนืดนะคะ แก้แค่นี้ค่ะ แล้วก็กินภู่หลานได้เลยนะคะ ทั้ง2ตัวเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวล้างพิษถ่ายพิษทั้งระบบเลือดทำให้เลือดเดินได้ดี และตัวนี้จะเป็นตัวกัดหินปูนกัดของเสีย กินเสริมเข้าไปกินบ้างไม่กินบ้างก็ได้มี60 เม็ดนะคะ กิน 2-3 วันครั้งก็ได้ แต่เริ่มแรกเอาตัวนี้ไปเปิดก่อนให้เลือดลมมันไหลก่อนนะคะ สักอาทิตย์ที่2ใส่แคปไปเนาะ แล้วหลังจากนั้นพอเลือดลมมันไหลเวียนดีอะค่ะ มือมันจะหายชาเอง